Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ครับเราอยู่กันในเกม Valorant Mobile กันอีกแล้วนะท่านผู้ชมนะ เป็นเกมแนวFPS
力挽狂澜。
นะท่านผู้ชม ตอนนี้เขาเปิดให้เล่นเซิร์ฟจีนนะวิธีการโหลดวิธีการสมัครเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะไม่ต้องรอเข้า
爆能器已部署。
store ไทยนะ ผมทำสอนไว้แล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่อยากจะไปโหลดในส่วนของเซิร์ฟ เรียกนะเซิร์ฟต่างชาตินะท่านผู้ชมนะก็ไปจัดกันได้นะครับท่านผู้ชม เซิร์ฟจีนเซิร์ฟจีนอันนี้ไม่ต้องต่อ VPN นะเล่นได้เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ คนดูหวานจอยเฮ้ย ส่วนใครอยากเติมไปเติมได้ที่ Richman Shop นะจ๊ะอ้าวเรื่อง ปึ๊บ
部署炮塔。
哦耶！怪兽出击！
มุมไหนโอเค A A A วิ่ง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  แม่งลง B แม่งมี B ด้วย โอ้โห ไม่แตกได้ไงวะคนดูผม
爆能器已部署，
ยิงก่อนแตกก่อนเอา1
最后一人。
ต่อ 4อันนี้ยากแล้วคนดูวางจอยเลยเฮ้ เอาหน่อยครับเพื่อน
走你！丢丢发现目标，孤立敌人在 A。
ว้าโดนดักไก่
攻方获胜。
มันจะเล่น E ไหมผมว่าต่อไปมันก็น่าจะเล่น E กันนะ
上半场最后一回合，再不花就没了。
ผมแลกเลย ไม่มีนี้ก็ไม่เป็นไรไม่มีเกาะก็ไม่เป็นไรนะ แต่ไปยืนดันไว้ให้เพื่อน วางได้ไหมเนี่ย
放置哨兵，我们肯定能阻止他们。
แจ๋วแจ๋ว เยี่ยม มึงวางทำไม skill ตรงนั้นไอ้โง่ ใครจะเห็นเนี่ยทีนี้ เรียบร้อยแม่งไป B หมด
爆能器落在 B 区。
B กับกลาง ทีมกูนี่โง่จริง อุ้ย มัน timing มันดีอะคนดูมันแทนที่จะวิ่งกลางนะ
还剩一名敌人。
莎莎累了。
เอ
爆能器已部署。
อยู่ด้านบนนั่นแหละอยู่ด้านบน
飞吧，丢丢。来我这儿，没事了。去吧，找到他们。
อ้าวมึง warp ทำไมวะน่ะ มึง warp ทำไมวะน่ะ มัน warp ทำไมแค่นั้นวะน่ะกูจะฟังเราแม่งเล่นดีจ้ะเอ้ยทำไมเราตัวถ่วงจังวะมันดูพี่แม่งโคตรถ่วงอ่ะ อยู่หลังท้ายเลยอ่ะโอ้ โคตรเศร้า
守方获胜。
โคตรเศร้าเลย หลังท้ายจัด
上半场我方赢家，
ว่างชื่อเฉาวะ
我方进攻。
ไปลุย
爆能器了。
สลับฝั่งนะ แต่ก็ยังล้างท้ายอยู่ดี อาจจะมีเกมพีครอบนี้หมายถึงเราอ่ะเราพีค
上子弹。
ไอพี่พีคเนี่ยพีคไปอยู่ที่หนึ่ง แต่ฝั่งที่หนึ่งเราแม่ง13เลยว่ะโอ้โห พี่ว่ายากแล้วอันนี้ยากแล้ว อ้าวลืม
上子弹。
是时候进行实地测试。
โว้โว้โว้เดือดจังวะ รอปาดเลยครับบอกเลย
部署炮塔。
ลวงหนึ่ง แก้ว อยู่ตรงกันหมด ผมต้องเข้าไปช่วยเพื่อนดันนะ
还剩一名敌人。
สวยสวย
爆能器已部署，小心，小心翼。
สวยล่วง
攻方获胜。
เอาเรื่องจัดโอ้แค่นั้นก็โดนนี่ครับ โอ้แค่นั้นก็โดนนี่ฮะหวังจ้อย เย่เฮเฮ มาเว้ยมาเว้ยไปลุย ลุยกันต่อรอกันตัวเอง
他们的防御，
ตอนไหนดีครับงานนี้
还有改进空间。
ปึ๊บ
部署炮塔。小心！
ล่วง
已清除敌方眼线。搞定一个，还剩一名敌人。小心！
ล่วง ล่วง
爆能器已部署，
เอาเว้ย
攻方获胜。
วิ่งแล้วอันดับเรา <laughs> ขึ้นแล้วจากหนึ่ง จากอยู่หลังท้ายคิวหนึ่งตอนนี้ขึ้นใหญ่เลย อะไรจะหยุดพี่ได้แล้วตอนนี้
上子弹。
ไม้มีทอง เด็กสกิลดีกเลิกแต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 กเละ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  ขอก่อนเติม ปั๊บ
爆能器落在 A 区。
โอ้โห
在这儿。在这儿。爆能器已部署，炮塔被摧毁，完工。最后一人。
อ้าวไอวีน
守方获胜。
What the heck bro
还剩一名敌人。
เฮ้ย
我拿到爆能器，
我们必须承受。
给我丢吧。
จบเลยคนดู
警报器
แม่งวิ่งอ้อมหลังมาหามเอ้ย
投放蜂群手雷。
<laughs> เจอรอยใกล้
给我们做个示范吧，瑞娜。
ปั๊บ
部署炮塔，投放蜂群手雷，激活蜂群手雷，干掉瑞娜了。
เอาดิเอาดิตั้งใจอยู่ตั้งใจอยู่
倒计时开始。爆能器已部署。
此区域无人，还剩一名敌人。
สวยล่วงล่วงล่วง
我也这么想。
สวย
攻方获胜。
<laughs> ปวนประสาทปวนประสาท ปืนแม่งไม่ลั่นเลยว่ะคนดูโยนทิ้งดิ
赛点。
求哪位赞助我一箱子弹？
แก้ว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  โอ้โหเฮ้ยพี่ขึ้นอันดับ2ว่ะคนดูเอาดิ เอาเรื่องไม่น่าถ้าตานี้ชนะนี่จบเลยเลยนะนี่ เดี๋ยว skill ดักหลังมันก่อนนะครับ
部署警报器。开始狩猎，小心！
สวยล่วงล่วงล่วง เจ็บอยู่เจ็บอยู่
点亮，
สวยสวย
消除。
哦耶！怪兽出击！
还剩一名敌人。
เย้ โอ้พี่อยู่อันดับ2เฉยเราคิวไป2 นะคนดู
攻方获胜。
ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Valorant Mobile นะสำหรับใครที่สนใจเกมนี้เราก็ไปโหลดมาเล่นกันได้ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนแล้วก็จามาแล้วก็จาหน้าทรงนะครับสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าคนดูหวานเจี๊ยบอ้าวเรื่อง